เป็นไงพอคนแซวว่าเหมือนชุด
นะตอบแบบ
สวยสวยสวยดีฮะ
ยกน้ำชาตอนเช้าเรารู้สึกยังไงด้วยความที่เราเป็นคนจีน
คนที่แซวก็คือพี่ใช่ไหมคะ
ทุกคนแซวคิดเหมือนพี่
รู้สึกยังไงอะคะก็รู้สึกขำๆค่ะไม่ได้รู้สึกอะไรคุณรู้สึกอะไรปะ
รู้สึกคิดเหมือนกัน
เฮ้ยโยนเหรอครับเนี่ย
ชอบการสะกิดอ่ะ
รู้สึกอะไรปะคะ
ก็น่ารักดีก็เป็นแบบว่าเป็นชุดโชว์ของทางทีมงานเขาอะไรอย่างงี
ตอน้แต่งออกมาเจอกันแล้วรู้สึกไหมคะ
อาจจะ ความจริงก็ตอนนั้นก็ไม่นะ
ตอนแรกไม่ได้คิด
ตอน
เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเรารู้ว่าธีมมันคือเป็นเกี่ยวกับเจ้าพ่ออะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้คิดเพิ่งจะมามีคุณนะ
ใช่ค่ะ
สะกิดได้คิดนะครับผม
เพราะเมื่อกี้ดูบนเวทีแล้วเหมือน อ่ะย้อนกลับไปทำไมถึงตัดสินใจรับงานคู่กัน
เออ งานแรกเลยเนาะ
ครับ ความจริงแล้วก่อนหน้านี้เราก็มีรับงานคู่กันบ้างนะครับผมแต่ว่าก็ยังไม่ได้เป็นอีเวนต์ก็มีติดต่อมาบ้างแหละแต่ก็จะมีคิวแบบฉวัดเฉวียนไม่ตรงกันบ้างนู่นนี่อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็เพิ่งจะมามีงานนี้เป็นงานแรกที่แบบคิวได้ตรงกันแล้วก็ได้ออกมาทำงานด้วยกันครับ
ใช่
ตัดสินใจยากไหมคะเพราะงานคู่คนก็ต้องมาจับจ้องเลยใช่
ก็คือไม่ได้ตัดสินใจอะไรยากมากแต่ว่ามันก็จะมีการคุยกันนิดหน่อยว่าเอ้ยแบบมันอาจจะเขินๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
แล้วใครเขินมากกว่ากัน
ก็เขินตอนมีพี่ๆอยู่ตรงนี้นะ
เฟย์ไม่ค่อยมีอาการ
เอ้
ผมทำไม
ย
ผมก็เฉยๆนะครับ
ไม่
เป็นไงคะออกงานคู่
ครับก็ดีครับก็แบบว่าสนุกดีราบรื่นดีครับผมตอนแรกคิดว่าจะเขินมากกว่านี้
ตอนนี้มีงานคู่ติดต่อเยอะแค่ไหน
ฮะ มีไหมก็มีความจริงก็มีเรื่อยๆครับครับผมก็มีติดต่อเข้ามาเรื่อยๆครับแต่ว่างานก็หลากหลายกันไปครับมีทั้งออกอีเวนต์มีทั้งแบบว่าโพสต์รูปหรือว่าแบบถ่ายคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยก็มีบ้างครับเราก็ดูเป็นตามความเหมาะสมของแต่ละงานไป
ก็มีเรื่อยหลังจากวันนี้ก็มีพรุ่งนี้อีก
ค่าตัวเพิ่มไหมคะ
ไม่ ครับผม รับได้แพ็คคู่ราคาเดิม
ปกติเราออกเดี่ยวปกติเราออกเดี่ยวมันก็มีค่าตัวเราแพ็คคู่ราคาเดิมยังไงไม่เข้าใจ
มันร้อนเกินจากเนี่ย
ไม่คืออย่างนี้คือปกติเราก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องงานแพ็คคู่หรืออะไรแต่ว่า ก็ต่างคนต่างทำงานแหละแต่ว่าถ้าเกิดมีติดต่อเข้ามาเป็นงานคู่เราก็ยินดีแต่ว่าแบบก็มีหลายคนถามเหมือนกันติดต่อมาอย่างเงี้ยแบบแล้วมีราคาพิเศษก็หมายถึงว่าต้อง
เพิ่มไหม
ราคาคู่รัก
เพิ่ม ราคาคู่กับเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่าแบบไปทำงานก็เราก็เหมือนมาทำงานกับคนที่เราแบบ สนิทด้วยมันก็ไม่ได้จำเป็นจะต้องเพิ่มราคาอะไรผมก็เป็นราคาเดิมๆครับผมไม่ได้มี top up ราคาอะไร
รับ เออ
ค่ะ
เออ
อ่ะอย่างเฟซซื้ออะไรมาฝากพี่เขาบ้าง
เหมือนกัน
ซื้ออะไรมาฝากเหรอคะซื้อส่วนใหญ่ซื้อพวกแบบวิตามินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะอะไรแก่
ไม่ก็สุขภาพร่างกายเป็นเรื่องสำคัญ
ใจเย็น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 เรา
สุขภาพร่างกายเป็นเรื่องที่สำคัญค่ะเออ
เออเป็นห่วงสุขภาพข้อของข้อเข่า
ถูกต้อง อะไรมากกว่านั้นก็คือหนักละแบกกลับมาไม่ไหว
แล้วสงกรานต์นี้มี plan ที่จะไปเที่ยวไหนกันบ้างหรือเปล่าคะ
อ๋อไม่มีเลยครับของผมก็สงกรานต์ปีนี้ก็อาจจะอยู่กับที่บ้านครับ
ไม่ถึงย้อนพี่บอยมันเป็นไง
ครับตอนแรกก็มีแผนจะไปกับที่บ้านเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ก็กลัวเรื่องแม่ก็กลัวเรื่อง โควิดนิดหน่อยครับก็เลย น่าจะไม่ได้ไปไหนน่าจะอยู่กรุงเทพครับ
ค่ะเฟย์ก็เหมือนกันคิดว่าน่าจะพักผ่อนอยู่ที่นี่แล้วก็มีถ่ายงานบ้างบางวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนหยุดเราไม่หยุด
แล้วอย่างพี่บอยมีฝากซื้ออะไรน้องไหมน้องไปอังกฤษเราฝากซื้ออะไรไหมหรือว่าไม่
ความจริงแล้วก็ไม่ได้ฝากอะไรเป็นพิเศษครับเขาคิดถึงอะไรก็เดี๋ยวเขาก็คงจัด
ใช้คำว่าชื่นใจ
อะไรนะ
กลัวรัก เขาห่วงสุขภาพเรา
ดีครับรู้สึกดี เป็นประโยชน์กับร่างกายของเราครับผม
จริงๆเคยได้ติดตามที่พี่บอยให้สัมภาษณ์ตลอดมา
ก็ติดตามนะคะบางอันก็ติดตามบางอันก็อาจจะแบบลืมดูบ้างหรือบางอันพี่บอยส่งมาให้ดูบ้างอะไรอย่างงี้ <laughs> ทวงเครดิต
ไอ้ที่ส่งมาให้ดูอะคือส่วนมากจะเป็นพาดหัวแบบไหน
อย่างเช่นว่าแบบวันนี้ชมคุณน่ารักด้วยนะ
แต่เรื่องดีๆแต่เรื่องดีๆถูกไหม
นิดนึง
เฟย์รู้สึกว่าเขาคลั่งรักเหมือนแบบที่หลายคนแซวไหมคะ
ทุกคนแซว
ก็รู้สึกว่าเป็นคนเต็มที่แต่ว่ารู้อยู่แล้วพี่บอยเป็นคนที่ปกติคือเป็นคนใส่ใจคนอื่นมากๆแล้วก็เป็นคนที่เต็มที่กับทุกอย่างที่ทำอยู่แล้ว ก็
เรื่องคุณผมว่าเต็มที่
รู้สึก ก็นี่ไงก็รู้สึกว่าคุณก็แบบใส่ใจเราดีแต่ถามว่าคำว่าคลั่งรักของแต่ละคนมันก็อาจจะเลเวลไม่เท่ากันใช่ไหม
อ่ะแล้วของเราอะของเรารู้สึกว่า
ก็ใกล้ๆแล้วใกล้ๆแล้ว
เออเออ
ใกล้ๆแล้วใช่ไหมคะ
เขาหวานไหมคะเป็นคนแบบ หวานขนาดไหน
ก็หวานประมาณนึง <laughs> พี่บอยก็หวานหวานนะคะก็เป็นคนหวานประมาณหวานกว่าที่คิด
อันนี้ผมไปยืนตรงนู้น
อ่
ไวมาก
อ่ะตอน
า
อะไรอย่างเงี้ย
แรกเราคิดว่าเขาเป็นคนยังไง
เออ
ก็ตามที่พี่ๆคิดเลย
เออ
แบบว่าแบบ
กวนๆอะไรเงี้ยเหรอ
ตลกตลกเน้นเน้นอะไรประมาณพวกนั้นค่ะแต่ในความเป็นจริงก็คือเป็นคนแบบค่อนข้างจริงจังค่อนข้างแบบมีความ
แต่สิ่งที่เห็น
รับผิดชอบค่อนข้างแบบหมายถึงว่าความเป็นแบบ
คือภาพลักษณ์ผมดูไม่รับผิดชอบเลย
ไม่ รับผิดชอบแบบดูแลต่างๆเรื่องเล็กเรื่องน้อยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ
อ่า
detail อะไรประมาณ
ก็ยิ่งถูกใจ
อยากให้บอยดูสายตาเฟย์เวลาพูดดูจริงจังมากดูแบบ
ดูจริงจังใช่ไหมคะ
เออ
เดี๋ยวผมไปดูตอนทีหลังครับผม
เรียกว่าแบบถูกใจใช่เลยใช่ไหมคะ
อืม
ก็เรียกว่านะตอนเนี้ย
ไม่เพราะว่ามันติดอยู่อย่างเดียวไงเพราะว่าเมื่อวันเสาร์เขายังบอกว่าเขายังไม่เรียกสถานะว่าแฟนวันนี้ก็เลยมาถาม
อื
อืม
ม
เฟย์ว่าสถานะ
ทุกคนอยากได้ยินคำนั้นอยู่ที่เพ
อืม
ถามไปก็ไม่ได้อยู่แล้วต้องให้ทางผู้ชายเขาพูดก่อน
เอาอย่างนี้คือ <laughs> ไม่คือ
ดังไม่ติดนะ
อันนี้ก็คือเป็น เรียกว่าไงดีอ่ะคือหลายๆคนก็อาจจะนึกว่าแบบเออเราสองคนแบบว่ากักหรือเปล่ายังไม่พูดหรือเปล่ากักคำพูดสถานะแฟนไว้หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ในความเป็นจริงก็คือ ก็ยังไม่ได้เป็นแฟนจริงๆครับยังเป็นแค่คนคุยกันจริงๆมันอย่างที่วันนั้นผมโดนถามแหละว่าแล้วแบบเฮ้ยแล้วได้มีการพูดคุยกันถึงเรื่องนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีการพูดกันบ้างแต่ก็คือไม่ได้พูดกันจริงจังมากเหมือนเราก็ไม่ได้ไป
อืม จริงจังกับ status
ซีเรียสหรือไปโฟกัสมากอะไรอย่างเงี้ยก็ปล่อยให้เป็นไปตามเวลาเป็นไปตามธรรมชาติเดี๋ยวถ้ามันจะเกิดขึ้นเองเดี๋ยวก็ปล่อยให้มันเกิดตรงนั้นไปครับผม
ค่ะ
แล้ววันนี้เป็นไงคะมีความสุข
วันนี้ก็คุยกันมากขึ้นรู้จักกันมากขึ้นไปเรื่อยๆก็รู้สึกว่าแบบนี้ก็ดีดี
กับคุณแม่อะค่ะพี่บอยเขาผ่านยังไงไหมคะ
คุณแม่เหรอคะก็ อืม คุณแม่ก็อ๋อก็จะอยู่ในสายตาคุณแม่ตลอดที่จริงแล้วไปมาลาไหว้ตลอด แต่ก็ไม่รู้ว่าไว้ใจหรือเปล่าวันนี้แม่ถึงมาประกบเลย
เออใช่แม่บอก
วันนี้แม่ก็มา
<laughs> ไม่ปกติคุณแม่เหมือนจะมาช่วยดูแลเฟย์อยู่แล้วค่ะ
ใช่คุณแม่มา
ก็โอเค พี่บอยเขาก็คุยกับผู้ใหญ่คล่องอยู่
พี่บอยเจอคุณแม่บ่อยไหมคะแม่น้องเฟย์ค่ะ
ครับก็มีเจอบ้างครับอย่างเช่นแบบเวลาไปส่ง ไปรับไปส่งเฟย์ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีเจอคุณแม่ก็ทักทายสวัสดี
ค่ะ
เราก็จะเรียบร้อยเลยครับหรือยังไงคะ
ครับคุณแม่ครับ
ท่านั้นเลยพี่บอยท่านั้นเลยท่านั้นเลย
จริงเหรอ ครับเออ
น้องน้องน้อง
อะไรอย่างนี้บอยจะพาไปเจอแม่เราไหมเพราะว่าแม่เราก็
ผมจะ ต่อไป
เออเจอ
request อยากเจอ
ภาพ
เจอแม่ทิพย์ยังเจอแม่ทิพย์ยัง
น้อง
เคยเจอครั้งหนึ่งตรงที่สตูดิโอค่ะ
สตูดิโอ
แต่เราก็ท่าอย่างนี้เหมือนกันค่ะ
ต่อไปนี้ผม นะ
เออต่อไปนี้กันเลย
อ่ะต่อไปนี้คืออะไรคะ
ต่อไปนี้ผมจะไปแอคเอิร์กอะไรกับใครได้เนี่ย
เรียบร้อย
ทำไมทำได้เลย
ครับผม
ถามต่อไม่ถูกเหมือนกัน
เดี๋ยวนะ
เวลาคนจำมากๆเฟย์เขินนะ
ช่วงแรกๆก็จะมีเขินบ้างนะคะ แต่ว่าช่วงหลังก็เห็นพี่บอยเหมือนเขินกว่าเราก็รู้สึกว่าเออ
ให้เดินหน้าหน่อย
ก็สบายสบายขึ้น
อืม
เริ่มแบบคุยกันแบบคุ้นเคยขึ้นอะไรเงี้ยก็
อืม
ชินกับการที่คนแซวมากขึ้น
แล้วมันกดดันหรืออึดอัดไหมเวลาคนจับตามองคู่เรา
คิดว่าไม่ใช่คำว่ากดดันหรืออึดอัดนะคะเพราะว่าก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็ใช้ชีวิตปกติอะแหละแล้ว ก็แค่ว่าทุกๆคนก็ยังรอสถานะอะไรต่างๆ ก็เป็นค่อยๆเป็นค่อยๆไปตามลำดับขั้นตอน
อยากรู้ว่าสิ่งที่เปิดใจแบบยอมคุยกับพี่บอย
เขาอะเหรอ <laughs> สิ่งที่เปิดใจก็คือว่า
อ่ะดูหน้าเขาด้วยดูหน้าเขาด้วย
คือพี่บอยเป็นคนที่
อยากรู้อยากรู้เหมือนกัน
เออ เขาเป็นคนที่จะทำอะไรเขาจะทำให้สุดอะไรเงี้ย ถ้าวันนี้เราไม่คุยด้วยเยอะวันอีกวันหนึ่งเขาจะมาคุยด้วยแบบเยอะขึ้นมากกว่า
เออ
ช่วงแรกๆอะไรเงี้ยช่วงแรกเราอาจจะมี
เฮ้ยช่วย ใช้คำว่าช่วงแรกๆเป็นอย่างนู้นตั้งแต่ตอนนู้นจนถึงตอนนี้ด้วย
มา ช่วง อย่างว่ายังไงคะ
สม่ำเสมอสม่ำเสมอ
อ๋อ คือแบบเราก็จะรู้สึกเออตอนแรกๆเราก็ยังไม่แน่ใจว่าพี่บอยเขาจะเป็นคนยังไงนะจะอะไรอย่างเงี้ยก็จะคุยแบบเว้นระยะห่างนิดนึงคุยน้อยๆนิดนึงแต่พี่บอยเขาก็จะแบบมาเรื่อยๆมาทีๆ
เออ
อะไรอย่างงี้
คือเขาจีบแบบไม่ยอมแพ้เลย
ถ้าพี่ถาม
ก็ไม่ยอม <laughs> แต่ว่าค่ะ
ไม่ถ้าพี่ถามอะไรที่ไม่แน่ใจคืออะไรในช่วงนั้นน่ะ
อ๋อไม่หมายถึงไม่แน่ใจในแง่ที่ว่าเรายังไม่ได้รู้จักพี่คนนี้ดีด้วยคือปกติเนี่ยเคยเจอกันตามงานใช่ไหมคะแล้วก็เจอกันผ่านแบบกลุ่มเพื่อนบ้างแต่ว่ายังไม่ได้เคยคุยกันแบบจริงๆจังขนาดนั้นอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าอุ้ยพระเอกเป็นคุณบอยเป็นพระเอกอย่างเงี้ย <laughs> มาคุยกับเราแล้วจะเป็นอะไรยังไงก็จะมีความแบบระวังนิดนึงตอนแรกอันนี้พูดแบบจริงๆ
อืมอืม
ครับ
อืม
แต่ว่าพอคุยไปก็คือพี่บอยเขาก็เป็นคนที่ มีความใส่ใจมีความแบบ นึกถึงคนอื่นเยอะแล้วก็แบบว่าคอยแบบช่วยช่วยนู่นช่วยนี่เรื่องเล็กเรื่องใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
น่ารัก
ขอบคุณครับ
ค่ะ
เคย
เราก็
ได้ฟังไหมคะว่าเขารู้สึก
เขาก็มีพูดบ้างครับเพราะว่าผมก็เคยถามเขาแหละเอาตรงๆผมก็อยากรู้เนาะเขาก็สิ่งที่หลักๆที่เขาพูดก็คือจะแบบเป็นเรื่องว่าเขาก็รู้สึกว่าผมแบบเอาใจใส่แล้วก็ดูแลเขาดีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
อืม
ใช่ค่ะ
อืม
ครับ
จริงๆเฟย์กระจายความเด็กไปเขายังไงบ้างเพราะทุกคนแซวว่าบอย
<chuckles>
เด็กลง
เด็กลง
แล้ว
พี่บอยเหรอ
อืม
ที่จริงเขาเด็กของเขาเองเลยนะที่ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เฟย์เป็นคนแบบกระจายให้ใช่ไหม
ไม่รู้
แบบว่าคุยเสียงสองบ้างหรือว่าแบบ
เอ อเสียงสองยังไงเสียงสองยังไง
เออเพราะวันนั้นเขาไม่ยอมพูดเสียงสอง
ไอ้
เสียงสองยังไง
วันเสาร์เมื่อวันเสาร์ไม่ยอมพูดเสียงสอง
หรือว่าแบบว่า เออหรือว่าแบบ คือจะได้เห็นมุมแบบอ้อนๆของพี่บอยมากขึ้น
อ
อาทิเช่นพี่จะได้เขียนโปรยถูก
ืม อย่าพูดเยอะอย่าพูดเยอะ
ยังไงเหรอ
เออ
เท่านี้ก่อนละกันวันเนี้ย
เขามีแบบค้าขาไหมเขามีค้าขาไหม
มีแข่งงานต่อพรุ่งนี้อีกไปพรุ่งนี้ ต่อพรุ่งนี้ มีแข่งงานต่อพรุ่งนี้อีกงง
ใช่พรุ่งนี้นางมีงานอะไรเออ
พรุ่งนี้อย่าลืมพรุ่งนี้อย่าลืมไปด้วยนะ
พรุ่งนี้ เขามีนางมีค้าขาไหมคะ
มีอะไรนะคะ
แบบพูดค้าขาอะไร
อ๋อมีค่ะค่ะมีครับก็พูดจาเรียบร้อยอยู่นะเรียกคุณเรียกอะไรอย่างเงี้ยที่จริงเขาจะเป็นคนค่อนข้างซีเรียสกับเรื่องนี้ด้วยถ้าวันเมื่อไหร่แบบเฟยพูดจาแบบไม่ค่อยเรียบร้อยพี่บอยอะ จะแบบอืมอืมอืม
อืม อืม
คุณพ่อ
อ่ะถาม พี่บอยจริงๆเฟย์ดุไหมเพราะดูเหมือนเฟย์เขาเป็นคน
<laughs>
มีหลักการนู่นนี่เขาดุไหม
เขาเป็นคนมีหลักมีการครับทำอะไรเป็นขั้นเป็นตอนนะครับมีแบบว่าอะไรนะ
แล้วเรา
แล้วเราอ่ะ
<laughs> ผมก็เป็น
นั่น
ไม่แต่ว่าเขาไม่ดุครับเขาก็เป็นีคือแต่ความจริงอะลุคเขาดูแบบเป็นคนใสๆหวานๆแต่ว่าเขาจะมีมุมความเป็นผู้ใหญ่ในเรื่องของความคิดในเรื่องของการตัดสินใจนู่นนี่อะไรของเขาเนี่ยแต่ว่าเป็นคนมีขั้นมีตอนครับผม
ใจด อันนี้เป็นคำชมใช่ไหมคะ
ชมครับ
ค่ะ
เรียกว่าแบบว่าพัฒนาต่อไปเป็นคู่ชีวิตอะไรได้ นำพากันไปใน
<laughs> ก็ถ้าก็ตอนนี้เท่าที่เราได้รู้จักกันทำความรู้จักกันก็ทุกอย่างก็ดีครับราบรื่นครับก็ทุกอย่างก็ค่อนข้างลงตัวแต่ก็ทุกอย่างก็ เรียกว่าทำความรู้จักกันไปเรื่อยๆครับผมทำความรู้จักไปเรื่อยๆเนาะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
โอเคนะ
ครับพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้
พรุ่งนี้จะทำอะไรอ่ะโปรยไป
อ่ะพรุ่งนี้มีอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์ไหม
เออ
สถานะหรือยังไง
อ
วันนี้อยากพรุ่งนี้ไม่มีอะไรทำแล้วนะ
ืม
เออ
พรุ่งนี้
เดี๋ยวให้พี่บอยพูดเสียงสองให้ฟัง
อ่ะสัญญาแล้วนะ
พูดแล้วนะ
เออ
<laughs> สัญญาแล้วนะคะ
เสียงสองนะ
โอเค
อ่าโอเค
มีกันบ้านด้วย
เฟย์ครับบอยครับตรงนี้ค่ะ
โอเค
ค่ะ